สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำหมูกรอบและหมูกรอบคั่วพริกเกลือมาฝากค่ะ ซึ่งเราสามารถทำทานในครัวเรือน ใช้ปริมาณไม่มากก็สามารถทำได้ค่ะ และวิธีทำก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ใช้หมูสามชั้นเป็นเส้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ปริมาณที่ใช้ครึ่งกิโลนะคะ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบ นาทีค่ะ ใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชา และซีอิ๊วขาวลงไปด้วย หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ พอต้มเสร็จแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ พอหมูแห้งสะเด็ดน้ำดีแล้ว ใช้ปลายส้อมหรือมีดปลายแหลมแทงไปบริเวณหนังหมูค่ะ และเดี๋ยวเราจะนำไปแช่น้ำส้มสายชู วิธีนี้จะทำให้น้ำส้มสายชูซึมเข้าไปในหนังหมู เวลาเรานำไปทอดจะทำให้หนังหมูกรอบฟูนั่นเองค่ะ พอทำครบทุกอันแล้ว จากนั้นเราจะใช้น้ำส้มสายชูผสมกับเกลือ เอาส่วนที่เป็นหนังหมูสัมผัสกับน้ำส้มสายชูแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ พอแช่น้ำส้มสายชูจนครบเวลาแล้ว นำไปตากแดดหรือจะนำไปอบในเตาอบแบบนี้ หรือจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะถ้าใช้เตาอบแบบนี้ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ พออบจนแห้งแบบนี้แล้วพักไว้ให้เย็นก่อน แล้วค่อยนำไปทอดนะคะ ระหว่างนี้เรามาเตรียมเครื่องสำหรับที่จะคั่วพริกเกลือกันค่ะ และเครื่องที่จะทำคั่วพริกเกลือก็จะมีกระเทียมสับ หัวหอมสับ พริกขี้หนูและต้นหอมค่ะ พอเตรียมเครื่องเสร็จแล้ว หมูที่เราอบไว้ก็เย็นลงพอดีค่ะ ต่อไปเราไปทอดหมูกันเลยนะคะ สำหรับน้ำมันที่ใช้ก็ควรจะใส่ให้ท่วมหมูนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ พอหนังหมูกรอบฟูประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้หมูกรอบที่กรอบๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำหมูกรอบคั่วพริกเกลือกันเลยนะคะ นำหมูกรอบที่เราหั่นไว้ลงไปทอดในกระทะอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเพิ่มความกรอบ ต่อไปนำกระเทียมและหอมที่เราสับไว้มาเจียวได้เลยนะคะ พอกระเทียมและหอมเหลืองดีแล้ว ก็เอาน้ำมันออกก่อนค่ะ ต่อไปก็ใส่หมูกรอบและปรุงเครื่องปรุงได้เลยนะคะ สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีเกลือน้ำตาลทรายและผงปรุงรสเพียงเท่านี้เองค่ะ สุดท้ายก็ใส่พริกขี้หนูและต้นหอมค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลย สำหรับหมูกรอบคั่วพริกเกลือก็เป็นเมนูที่หลายคนชอบและทำไม่ยากเลยนะคะ สูตรนี้รับรองว่าหมูกรอบมีความอร่อยและรสชาติก็อร่อยมากค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ